คุณธีระครับคุณผู้ชมฮะเรื่องของผมปิดท้ายวันนี้เนี่ย
ครับ
ทราบข่าวเมื่อคืนตอนประมาณสักสามทุ่มได้ยินข่าวแล้วก็ใจหาย
ครับ
ก็คือการจากไปของอดีตอตรอดีตรองนายกพลตำรวจเอกเภาสารสินครับ
ครับ
ท่านก็จากไปด้วยอาการอันสงบเมื่อคืนนี้ประมาณสักเกือบเกือบสามทุ่ม
ครับ
ภาพที่เห็นบนจอณขณะนี้ก็คือภาพล่าสุดนะครับที่ผมเนี่ยเพิ่งไปเจอท่านเภามาเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนี่เอง
อืม ปลายปีที่แล้วเองเหรอฮะ
ใช่ครับด้วยเหตุที่ว่าพลตำรวจเอกเภาเนี่ยท่านก็มีตำแหน่งฐานะทั้งในทางธุรกิจและก็ในทางสังคมเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ครับ
ด้วยความมีประสบการณ์หลายๆด้านแล้วก็เป็นผู้ง่ายๆเป็นผู้ใหญ่ที่มีภาพลักษณ์ที่ดี
ฮะ อืม
นะครับก็จะมีองค์กรเอกชนเชิญท่านไปเป็นประธานที่นู่นที่นี่นั่นนะฮะแล้วก็ภาคสังคมเนี่ยท่านไม่เคยขาดท่านไม่เคยลืม
ครับ
นะครับที่เมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นงานของมูลนิธิโรงพยาบาลตำรวจ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยท่านพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผบตรเนี่ยแหละครับ
ครับ
ท่านก็มาชวนผมให้มาช่วยประชาสัมพันธ์การจัดหาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ให้โรงพยาบาลตำรวจเขาหน่อยผมก็ไม่เคยขัดเลยครับคุณธีระครับ
อ๋อ ครับ
ก็ไปช่วยเขาแล้วก็เลยได้เจอท่านเภาหลังสุดเมื่อปลายปีที่แล้ว
อืม
เพราะพลตำรวจเอกเภาเนี่ยท่านก็มีสถานะตำแหน่งเป็นประธานมูลนิธิโรงพยาบาลตำรวจด้วย
ครับ
นี่แหละครับก็ไปเจอท่านก็ตอนนั้นท่านก็ยังสดใสแข็งแรงดีนะครับหรือภาพที่เห็นในหน้าจอเนี่ยก็เมื่อสักประมาณสามปีที่ผ่านมาที่ผมไปเที่ยวบ้านท่านนะครับ
อ๋อ นี่ที่บ้านท่านเหรอ
ใช่ครับซึ่งอยู่ที่ซอยสารสินสีลมนะครับ
อ๋อ อ๋อ ซอยสารสินด้วย
ว่า ใช่ครับก็เป็นชื่อเดียวกับชื่อซอยชื่อเดียวกับนามสกุลท่านแหละครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เป็นที่แปลงใหญ่น่าจะเป็นแปลงสุดท้ายนะครับที่มีบ้านคนปลูกอาศัยอยู่ครับ
อ๋อ
เพราะแถบนั้นเป็นเงินเป็นทองโหตึกต้องตึกยี่สิบชั้นสามสิบชั้นเป็นอย่างน้อยถึงจะคุ้มค่าที่
ใช่ครับ
แต่ของบ้านท่านนี่นะประมาณสักห้าไร่ติดกันก็เป็นบ้านท่านอาสาสารสิน
อืมอืม
นี่นะครับราชเลขาธิการนี่ฮะ
ครับ
ติดกันก็เป็นบ้านคุณพงษ์สารสินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
นี่ฮะแล้วดูบ้านท่านนะฮะท่านก็มีทางลาดเตรียมไว้อย่างดีนะครับ
ครับ
เผื่อแก่เผื่อเฒ่าเผื่อแข้งขาเข่าไม่ค่อยดีเดินไม่ค่อยไหวก็มี Universal Design มีอารยสถาปัตย์ไอ้ผมก็เลยพลอยสบายไปด้วยเลย
อ๋อ
จะเห็นว่าเมื่อวันวานที่ผมไปเที่ยวบ้านท่านเภาเนี่ยท่านยังเข็นผมปลอเลยนะครับ
ใช่ฮะ
ท่านแข็งแรงมากเนี่ยดูฮะพาไปดูห้องนู้นห้องนี้บ้านท่านเนี่ยเป็นคล้ายๆเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นตึกอ่ะ
ตึกสูงเหรอ
ตึกสูงสักสี่ห้าชั้นแล้วลูกแต่ละคนท่านมีลูกสามคนไงหนึ่งนั้นคือคุณกนิษฐ์สารสินเนี่ย
อ๋อ อืมอืม
ก็อยู่ชั้นหนึ่งป้าป้ามาม่าคุณปู่คุณย่าก็อยู่ชั้นล่างสุดเลยเพราะว่าพออายุเยอะแล้วเออไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงไงฮะแล้วก็มีเรื่องนี่ท่านผู้หญิงอ่ะภรรยาท่านวันนั้นก็ยังมาเจอกันแล้วก็เนี่ยหลานๆใช่ไหมฮะเนี่ยหลานๆก็พาเที่ยวชมบ้านห้องลูกๆห้องหลาน
ไม่ต้องเดินขึ้นเออ อ๋อ
นี่แหละครับ
บ้านเป็นลักษณะแบบตึกสูง
ใช่ครับที่จริงเนี่ยวันที่ผมไปที่บ้านท่านเนี่ยท่านก็ยังขับรถพาผมไปที่นู่นบ้านตะวันใหม่สมุทรปราการนะ
ๆอืม
เป็นงานทางสังคมที่ท่านออกทุนออกแรงเนี่ยมาเป็นเวลากว่าสิบปีช่วยเหลือเด็กกำพร้ายากจนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
เด็กไร้ที่พักพิงพึ่งพิงเนี่ยท่านก็มาทำไว้ที่บ้านตะวันใหม่
อืม
อยู่ไกลจากบ้านสารสินสีลมสารแดงสักประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ โลท่านขับรถสบายผมนั่งไปกับท่านนี่นะอู
ท่านขั้บเองเลยเหรอ
เออ
เหรอ
บางทีเผลอเหยียบขับเร็วท่านบอกเคยโดนตำรวจเรียกด้วย
ขับรถเร็วเกิน
<laughs> ลุงครับขับรถเร็วครับ
เหรอ
<laughs> พอตำรวจจำหน้าได้อ๋ออดีตผอดีตอตลเก่า
เออ
เออนี่นะฮะ อ่ะก็ขอไว้อาลัย กับการจากไปสู่สัมปรายภพ โดยสงบ
ครับ
นะฮะ แล้วก็หวังว่าสิ่งที่พลตำรวจเอกเภาสารสินได้สร้างทำมาตลอดชีวิต แปดสิบสาม ปี จะเป็นอานิสงส์นะผลบุญให้ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็มีโอกาสกลับมาทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองให้กับคนไทยให้กับสังคมไทยอีก
อืม
ครับ
ครับ
ถ้าหากว่าชาติหน้ามีจริงท่านคงได้กลับมาพัฒนาเมืองไทยอีกเลยครับ
ก็ ครับ
นี่แหละครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านมาณที่นี้ด้วยนะฮะ
ครับส่วนกฤษณะล้วงลูกอาทิตย์นี้ห้าทุ่มโดยประมาณถึงเที่ยงคืนหนึ่งชั่วโมงนะครับอาทิตย์นี้เนี่ยคอข่าวคอการเมืองโดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนคลับประชาธิปัตย์ห้ามพลาด
ครับ อืม
หรือคนที่ไม่ชอบประชาธิปัตย์ก็ห้ามพลาดด้วยเช่นเดียวกัน ดูฮะนี่ เสน่ห์ประชาธิปไตยกับนักการเมืองรุ่นเก่าอดีตประธานรัฐสภาอดีตรองนายกหลายสมัยที่สำคัญเนี่ยเป็นอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนที่สี่
ครับ
จากทั้งหมดเจ็ดคนถึงคุณอภิสิทธิ์ปัจจุบันนะครับ
ครับ
นี่ครับปู่พิชัยรัตตกุล ตัวจริงเสียงจริงครับนี่ฮะไปเจอเมื่อวันก่อนนี่เอง ไปที่บ้านหมู่บ้านปัญญาย่านสวนหลวงพัฒนาการผมเนี่ย
อืม
มีโอกาสไปเจอคุณปู่พิชัยเนี่ยเป็นระยะระยะ
ครับ
ปีบ้างสองปีบ้างบางปีฟิตหน่อยก็ไปสองรอบเลย นะครับผมก็เห็นความแตกต่างอย่างหนึ่งที่คุณปู่พิชัยเข็นพา ผมไปชมด้วยความภาคภูมิใจ
อืม
ก็คือต้นไม้พื้นที่สีเขียวที่บ้านคุณปู่พิชัยเนี่ยเยอะมากขึ้นมากขึ้น
โอ้โห
ดูฮะเต็มไปหมดเลยคุณปู่บอกเนี่ยไปหามาเองนะเนี่ยเวลาไปที่ไหน ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเนี่ยก็จะไปหาพันไม้ที่ชอบ แล้วก็เก็บมาขอเข้ามาซื้อมาแล้วก็มาปลูกดูฮะตอนนี้แน่นไม่มีที่แล้วครับ
เหรอ โอ้โห
ดูฮะเนี่ย เมื่อเมื่อปีที่แล้วไปยังไม่ขนาดนี้นะครับอันนี้ไปนี่แน่นไปหมดเลย
โอ้โห
ดูฮะที่สำคัญเนี่ยตอนนี้บ้านคุณปู่พิชัยดูครับแปดสิบเจ็ดปีจะเก้าสิบปีนะครับเนี่ย
โอ้ยังแข็งแรงนะยังแข็งแรง
อายุนะเกิดสองสี่หกเก้าอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยสมัยรัชกาลที่หกอ่ะ หกเจ็ดแปดเก้าคุณปู่สี่รัชกาล
อืม
คุณปู่ศรีราชการแล้ว
โอ้โห
ดูว่าเนี่ยมีทางลาดมี Universal Design
อืม
มีอารยสถาปัตย์แล้วดูเห็นเห็นผมนี่ใช้ได้นะ
อายุเท่าไหร่แปดสิบ
แปดสิบเจ็ดแล้ว
โอ้โห
จะเก้าสิบแล้วนะครับดูฮะ
ยังแข็งแรงอยู่เลย
แล้วบ้านคุณปู่ตอนนี้ได้ชื่อว่าเป็นบ้านเจ้าชู้ไก่แจ้
ทำไมอ่ะ
เพราะไก่แจ้เพียบเลยดูฮะ
เลี้ยงเลี้ยงไก่ปลูกต้นไม้
เมื่อสองปีก่อนเอามาแค่คู่เดียวสองตัว
ครับ
สองตัวนะบัดนี้ผ่านมาสองปีที่มาของคำว่าเจ้าชู้ไก่แจ้เพราะเหตุนี้เองมันออกลูกออกหลานมาหกสิบกว่าตัว
โอ้โห
ดูฮะเพียงแค่สองปีจากสองตัวนี่เลยครับคุณจีราครับเวลาใครแต่งงานขอให้บอกให้เป็นแบบไก่แจ้เด้อลูกดก
จาก สองตัว โอ้โหนี่ทำทำโรงโรงเรือนให้เลย
ๆทำเล้าเลยใช่แต่ได้บรรยากาศมีต้นไม้มีต้นสักที่จริงเมื่อสักครู่นี้ปู่วิชัยภูมิใจมากนะต้นสักปลูกมายี่สิบปีสามต้นน่ะลูกสามคนไงตอนนี้เหลือสองเพราะคุณหญิงพัชรีท่านเสียไปแล้วเหลือดรโจกับดรอนัทชัยรัตนกุลไง
เหรอ เหรอ อ๋อ ครับ
นี่นะครับเนี่ยก็อ่ะไปคุยไปฟังฮะเรื่องของการเมืองโดยเฉพาะความเป็นไปในพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานี่ครับโดยเฉพาะศึกเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่ผ่านมาเราก็มักจะเห็นหรือได้ยินข่าวปู่พิชัยออกมาวิพากษ์วิจารณ์แสดงทัศนะเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ตลอดจนความเป็นไปโดยเฉพาะสสรุ่นใหม่ของพรรคประมาณว่าไม่รู้จักเคารพผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
หัวหน้าพรรคบริหารคนไม่เป็นใช้คนไม่เป็นบุคลากรในพรรคมีเยอะแยะมากมายเป็นอะไรเพราะเหตุใดไปคุยไปฟังคุณปู่พิชัยรัตตกุลชัดๆในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับเอาเรื่องประชาธิปัตย์โอ้โหเด็กสมัยนี้สสสมัยนี้มันไม่มีสัมมาคารวะมันไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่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 ความสัมมาคารวะความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่เคยเคยทำงานให้พรรคมาเนี่ยมันลดน้อยลงไปแยะ
สสบางคนมันยังไม่รู้จักไม่รู้จักแต่มันไม่ยกมือไหว้
No
ท่านไปพรรคไม่ยกมือไหว้อะฮะ
ไม่ยกผมไม่หวังให้ถึงกับยกมือไหว้นะฮะ
อ้าว ไม่แต่มันก็ธรรมดาต้องต้องผู้หลักผู้ใหญ่มาสวัสดีครับท่านครับ
ใช่ ใช่
อันนี้ท่านเจอถึงขนาดไม่ยกมือไหว้
ไม่ยกมือไหว้พยักหน้าผมเลย
เหรอ ยังไงฮะ
พยักหน้าเฉยๆเท่านั้นเอง
หมายความว่าไงฮะ
อย่าเอ่ยชื่อเขาเลยพยักหน้าเงี้ย
เหรอ
แต่ผมว่าคงไม่ใช่ทุกคนนะฮะเดือนหน้าเป็นเดือนเมษายนวันครบรอบของพรรคตามปกติผมต้องไปทุกปี
อุ้ย ครับ
แต่ว่าผมบอกแล้วผมไม่ไปด้วยเหตุผลหลายประการซึ่งผมไม่อยากพูดตรงนี้เหตุผลหลายประการเหลือเกินผมเสียใจในเรื่องหลายประเด็นในเรื่องพฤติกรรมของสสบางคนหลายคนที่ทำให้ผมคิดว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่ผมจะไป
อืม อืม ท่านคิดว่าสาเหตุที่ประชาธิปัตย์พลิกกลับมาเอาชนะต้องใช้คำว่าพลิกกลับมาเอาชนะนะฮะเพราะอะไรครับ
แต่ตอนหลังเมื่อคุณชวนก็ดีคุณบัญญัติก็ดีคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็ดีลงมาช่วยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ดี
อืม
มาช่วยกันอย่างเต็มที่หน่อยหนึ่งระยะหลังสิบวันหลังเจ็ดวันหลังนี่ทำให้ผมว่าสถานการณ์พลิกตรงนั้นไป
โอ้เหรอฮะ
ผมว่าอย่างนั้นนะฮะ คุณอภิสิทธิ์เคยมาคุยกับผม สองครั้งตอนที่คุณอภิสิทธิ์มีปัญหาช่วงไหนผมจำไม่ได้แล้วนะ เรื่องคุณทักษิณ ผมก็ให้คำแนะนำไปว่าควรจะแก้ไขยังไงคุยเขาบอกเชื่อลุงเถิดทำแบบนี้เถิด ไม่มีการตอบ yes หรือ no หรืออะไรเลยเฉยๆ
คุณอภิสิทธิ์เนี่ยดีหลายๆอย่างดีปัญหาอย่างเดียวคือเรื่องการเป็นผู้บริหารเนี่ยใช้คนไม่เป็น
ทุกอย่าง และ เอาความคิดตัวเป็นใหญ่อย่างเดียวไม่คิดถึงคนอื่นไม่เอาความคิดคนอื่น ไม่ไม่เอาความคำแนะนำคนอื่นเข้ามาบ้าง
นั่นแหละฮะ
อืมตรงไปตรงมาเนี่ย
ฟังแล้วก็แรงแต่นี่แหละฮะ
ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาจากใจเลยนะครับของผู้หลักผู้ใหญ่คนเก่าแก่ที่สุดของ
อืม
สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์
น่าดูเนี่ยเมื่อไหร่นะฮะ
อาทิตย์นี้ฮะห้ามพลาดเลยอย่างที่บอกนะฮะ
กฤษณะลูก
แม้ว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยจะฟังเหมือนว่า อารมณ์แบบคนแก่ ขี้น้อยใจ
น้อยใจ อืม
แต่ว่าฟังจริงๆฟังให้ชัดๆเนี่ยเป็นความเห็นที่โอ้โห
ถ้าไม่ไปประชาธิปัตย์มานานหรือยัง
สะท้อน ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วมั้งครับ
ปีที่แล้ว
ท่านบอกว่าจะไม่ไปอีกแล้ว
อื
นะฮะ
ม
ถือว่ารุนแรงนะนี่ผู้หลักผู้ใหญ่
คนที่เคยเป็นอดีตอดีตหัวหน้าพรรคนะ
อดีตหัวหน้าพรรค เอาไปว่าคุณพิชัยบอกว่าเขาคุณพิชัยเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่เก่าแก่ที่สุด ที่ยังมีชีวิตอยู่
อืม
นะครับ
แต่จะไม่ไปเหยียบที่พรรคประชาธิปัตย์แล้วเหรอ
จะไม่ไปแล้วเพราะอะไรนะครับอาทิตย์นี้ผมว่าจะเป็นสิ่งที่
โอ้โห
น่าสนใจมากสำหรับความเป็นไปในพรรคประชาธิปัตย์จากมุมมองของคุณปู่พิชัยรัตตกุล
อืม ครับ
อาทิตย์นี้ห้าทุ่มกับกฤษณะล้วงลูก
อืม
ครับ
เอาละครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมผิดตรงไหนที่ยังไม่แก่
คุณปู่พิชัยเราในวัยเกือบเก้าสิบนี่ยังแข็งแรงยังเข็นผมได้สบายเลย
ร่างกายยังไม่พันแปร ผมยังไม่แก่เกินวัยผิดด้วยหรือที่ผมถือเอาความสุขใจไม่เคยคิดอะไร ให้กลุ่มใจหนักหนา ผมผิดตรงไหนที่ใจผมหนุ่มไม่เอาเรื่องร้ายมารุมสุมใจให้หนักอุราสร้างกุศลให้ได้ผลบุญแทนกลับมาคิดช่วยคนทุกหน้าให้ศรัทธาทั่วไป เพราะว่าตัวผมนิยมความดี
ที่มาของตำนานเจ้าชู้ไก่แจ้
อยู่ตามประสาพอมี ผมนี้ถึงสบายใจ ไม่เคยคิดไม่เคยร้ายป้ายสีให้ใครและนี่รักจริง